ขอบคุณที่สละเวลามานะครับ ตอนนี้เวลามันกระชั้นมาก เดี๋ยวผมอธิบายสถานการณ์แบบคร่าวๆเลยก่อนเถอะ ตอนนี้นะครับ มันจะมีการแลกปืนในเวลา 20 นาฬิกา เพราะเรามีแค่ชื่อกับเวลา แต่ยังหาที่อยู่ไม่เจอ คุณว่าคุณพอจะช่วยได้เปล่า
คุณอยากให้ผมแฮ็ก
ใช่ จะได้จับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ยังไงบ้างอะ
ยังไม่เจอเลยครับสารวัตร เว็บพวกเนี้ย มันตรวจสอบไม่ได้ พี่นั่งหาข้อมูลมานานแล้วยังไม่เจอเลย น้องคิดว่าจะเจอไหมง่ายๆเหรอ
ผมว่า ต่อให้เข้าถึงข้อมูลก็ใช่ว่าได้เจอข้อความที่บอกสถานที่นะครับ ถ้าท่านผมนะผมว่าผมคงไม่ทำอะไรที่มันเสียเวลาเปล่าแบบนี้
แล้วคุณจะทำยังไงครับ
หาตำแหน่งโทรศัพท์ แล้วก็แฮกผ่านเว็บ แค่นี้ก็รู้จุดแล้วมันอยู่ตรงไหน
ถ้าน้องทำได้ขนาดนั้นพี่ว่าฝีมือของน้องคงระดับโลกแล้วล่ะมั้ง
อาจจะ เป็นระดับโลกจริงๆก็ได้นะครับ
ได้ตำแหน่งแล้ว โกดัง 43G